เขมรแห่ผวาทั้งกองทัพ หลังทัพฟ้าไทยจัดหนัก ขนไข่เบอร์ใหญ่โชว์พร้อมติดตั้งบน F ห้า E F รอคำสั่งส่งด่วนตรงถึงบ้านลุงข้างบ้านทันที โดยก็เรียกได้ว่าตั้งแต่กองทัพอากาศได้รับผู้บัญชาการคนใหม่ก็มีความดุดันขึ้นทันตาไม่แพ้คนเก่ากันเลยนะครับ เพราะมีรายงานสดๆร้อนๆจากทางด้านกองทัพอากาศไทยได้เผยว่าผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่ได้ตรวจเยี่ยมความพร้อมการปฏิบัติภารกิจของกองบินสามจังหวัดสระแก้วและกองบินยี่สิบเอ็ดจังหวัดอุบลราชธานีโดยพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองทัพอากาศลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความพร้อมการปฏิบัติภารกิจของกองบินสามและกองบินยี่สิบเอ็ดโดยมีนาวาอากาศเอกทรงศักดิ์ธรรมสารผู้บังคับการกองบินสามและนาวาอากาศเอกภักดิ์บุญเวศผู้บังคับการกองบินยี่สิบเอ็ดให้การต้อนรับในพื้นที่การลงพื้นที่ของผู้บัญชาการทหารอากาศในครั้งนี้เพื่อติดตามสถานการณ์และการเตรียมความพร้อมกองบินทั้งสองแห่งในพื้นที่ใกล้บริเวณชายแดนไทยเขมรรวมถึงได้มอบเจตนารมณ์และยืนยันความต่อเนื่องทางยุทธการและการดำรงความพร้อมในการป้องกันประเทศบริเวณชายแดนไทยเขมรอีกทั้งเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่นักกองบินบริเวณชายแดนไทยเขมรซึ่งเมื่อดูตามรูปนะครับก็มีเครื่องบินโดยจากด้านซ้ายและขวาซ้ายสุดเครื่องบินขับไล่โจมตีเบา F ห้า E F Tiger สอง ใช้บทบาทโจมตีภาคพื้นฝึกและสกัดกลางซ้ายเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาเครื่องบินลำเล็กตรงกลางแถวหน้าหลังอาจเป็นเครื่องฝึกโจมตีและตรวจการโดยจากภาพน่าจะเป็น แอล สามสิบเก้า หรือเครื่องฝึกประเภทใกล้เคียงกลางหลังสุดเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงกู้ภัยส่วนจอดอยู่ด้านหลังกลางภาพขวากลางเครื่องบินขับไล่ F ห้า อีกลำจัดแถวสมมาตรซ้ายขวาและสำหรับแถวหน้าก็มียุทโธปกรณ์อาวุธวางแสดงเรียงจากซ้ายไปขวาโดยมีพอร์ตจรวดฝั่งซ้ายสุดคือพอร์ตทรงกระบอกยาวใช้ยิงจรวดขนาด เจ็ดสิบ มิลลิเมตรเหมาะกับการโจมตีเป้ารายย่อยการโจมตีสนับสนุนใกล้พื้นต่อมาก็มีไข่เล็ก เอ็ม เค แปดสิบเอ็ด เป็นบึ้มน้ำหนักประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปอนด์มีรูปทรงสั้นเตี้ยต่อมา เอ็ม เค แปดสิบสอง หรือไข่กลางบึ้มขนาดกลางยาวกว่า เอ็ม เค แปดสิบเอ็ด เอ็ม เค แปดสิบสาม หรือไข่ใหญ่บึ้มขนาดใหญ่กว่ากลางมักใช้ทำลายอาคารหรือค่ายพลข้าศึกและต่อมาพระเอกเลยครับ เอ็ม เค แปดสิบสี่ ไข่เบอร์ศูนย์ลูกใหญ่ที่สุดที่อยู่ตรงกลางของแถวซึ่งเป็นบึ้ม standard ขนาด สองพัน ปอนด์อานุภาพทำลายสูงใช้โจมตีเป้าหมายแข็งเช่นบังเกอร์หรือฐานใหญ่ที่เคยถล่ม บี เอช คิว จนกลายเป็นบาร์บีคิวที่ตาควายและต่อมาก็เป็น เอ็ม เค แปดสิบสาม อีกลูกขวาของ เอ็ม เค แปดสิบสี่ อีกหนึ่งลูก เอ็ม เค แปดสิบสอง อีกลูกและถัดไปอีกด้านขวา เอ็ม เค แปดสิบเอ็ด อีกลูกถัดไปด้านขวาอีกด้านก็มีพอร์ตจรวดอีกชุดโดยขวาสุดของแถวก็มีอีกพอร์ตจรวดทรงกระบอกแถวเล็กด้านหน้า นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ประกอบแสดงอย่างสายกระสุนแถบกระสุนของปืนกลอากาศฐานตั้งแท่นโชว์และนอกจากนี้เองนะครับด้านพี่เล็กวาสนาผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารก็ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ระบุว่าทัพอากาศขนไข่เบอร์ใหญ่มาวางโชว์ทั้ง สองพัน ปอนด์ ห้าร้อย ปอนด์และติดตั้งกับเครื่อง เอฟ ห้า พร้อมรบแล้วด้วยแถมด้านบิ๊กคิมผู้บัญชาการทหารอากาศก็ฝากภาพไข่เหล่านี้ให้ลุงข้างบ้านดูหน่อยนะโดยผู้บัญชาการทหารอากาศตรวจพร้อมรบ เอฟ ห้า E F กองบิน ยี่สิบเอ็ด โชว์ไข่เบอร์ใหญ่โดยพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศตรวจความพร้อมของกองบิน ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานีความพร้อมของเครื่อง เอฟ ห้า พร้อมรบติดอาวุธโดยกองบิน ยี่สิบเอ็ด ซึ่งอยู่ใกล้พื้นที่ชายแดนอีสานใต้และเป็นเป้าหมายในการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามเพราะที่ผ่านมาเคยมีโดรนบินเข้ามาในพื้นที่ทั้งนี้นักบินและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องได้มีการเตรียมพร้อมตลอดเวลาในการพร้อมปฏิบัติหน้าที่เมื่อได้รับคำสั่งโดยทัพอากาศก็มีแผนปลดประจำการ เอฟ ห้า E F ในอีกราว ห้า ปีข้างหน้าโดยทัพอากาศกำลังพิจารณาที่อาจจะไม่จัดหาเครื่องบินรบเข้าประจำการทดแทนแต่จะจัดหาโดรนติดอาวุธมาประจำการแทนโดยอย่างไรก็ตามทัพฟ้าไทยนั้นก็เคยใช้อาวุธและไข่เหล่านี้แล้วซึ่งติดตั้งไปกับเครื่องบินรบอย่าง เอฟ สิบหก และกริพเพนในการปฏิบัติการในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกองทัพไทยได้ส่ง เอฟ สิบหก เข้าประจำการปฏิบัติการเชิงรุกหลายครั้ง มีรายงานทั้งการส่งขึ้นลาดตระเวน การใช้กำลังทางอากาศโจมตีเป้าทางทหารของเขมร และปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินกริพเพนของไทย ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม เพื่อตอบโต้การยิงปะทะและการโจมตี โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า มีการใช้อากาศยานครั้งแรกที่รายงานอย่างเป็นทางการโดยได้รายงานว่ากองทัพไทยได้ประจำการ เอฟ สิบหก ระบุว่ามีการจัดชุดบิน หก ลำ และมีการส่งเครื่องหนึ่ง ขึ้นปฏิบัติการโจมตีเป้าทางทหารของเขมร เป็นจุดที่ทำให้เหตุการณ์ปะทุเป็นความขัดแย้งข้ามพรมแดน และมีรายงานผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บจากการโจมตีช่วงแรก ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ก็มีการปะทะต่อเนื่อง และรายงานการใช้อากาศยานเพิ่มเติม การปะทะขยายเป็นหลายจุดกองทัพระบุว่าได้ใช้กำลังตอบโต้รวมถึงการใช้อากาศยานเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการเพื่อตอบโต้การยิงและการใช้อาวุธหนักจากเขมร นอกจากนี้วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ก็มีการปฏิบัติการร่วม เอฟ สิบหก กับกริพเพน รายงานจากสื่อไทยและสื่อต่างประเทศ ระบุว่ามีการปฏิบัติการของ เอฟ สิบหก ร่วมกับกริพเพนโดยข่าวบางสำนักระบุว่ามีการโจมตีเป้าทางทหารบริเวณพื้นที่ภูมะเขือและตาเมือนทมและเครื่องถูกลำกลับฐานอย่างปลอดภัยหลังปฏิบัติภารกิจ นับเป็นวันที่มีการใช้กำลังทางอากาศอย่างต่อเนื่อง และมีการยกระดับการตอบโต้ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า สถานการณ์ยังโหด เขมรเคลื่อนกำลังต่อเนื่อง สถานการณ์ภาคพื้นและการสกัดกั้นทางอากาศยังรายงานอยู่ต่อเนื่องมีการยืนยันจากหลายแหล่งว่ากองทัพยังคงรักษาการเตรียมกำลังทางอากาศในพื้นที่ใกล้แนวชายแดน และสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สอง พันยี่สิบห้า รายงานปฏิบัติการเพิ่มเติม ยืนยันการใช้กำลังอากาศ ยังมีรายงานว่ามีการปฏิบัติการด้วยเครื่องบินรบหลายลำ รวม เอฟ สิบหก กับกิบเพนในการโจมตีตำแหน่งเฉพาะที่ของเขมรเพื่อป้องกันพื้นที่ยุทธศาสตร์บางแห่ง สื่อทหารและสื่อข่าวในประเทศ รายงานภารกิจสำเร็จและการกลับฐานของเครื่องบิน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการปฏิบัติการของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ถือว่าลุล่วงเป้าหมายไปได้ด้วยดี และยังเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ร้ายแรง แม่นยำของไทยที่กองทัพเขมรก็ยังหาวิธีที่จะจัดการไม่ได้ เพราะเนื่องจากกองทัพเขมรไม่มีเครื่องบินรบนั่นเอง ดังนั้น เอฟ สิบหก ของไทยกับเหล่าไข่ยักษ์ก็ถือเป็นอาวุธที่เขมรขยาดเป็นอย่างมาก เพราะแค่ได้ยินเสียงก็ถึงกับวิ่งหนีตายตามคลิปกันเลยทีเดียว ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย
សូមឲ្យ គុណ ព្រះជាម្ចាស់ជួយ តាម ថែរក្សា ការពារ បងអូនខ្ញុំ ផង
ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน
សូមឲ្យ កងទ័ព ទាំងអស់មាន សុវត្ថិភាព ម្ដងទៀត ទាំងអស់ គ្នា។
ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama